เฮ้ย ออกเร็วไปไหมโอ้ ออกเร็วจริงๆเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเทอร์โบจาก Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษ ตื่นเต้นคูณสองกันไปเลย เพราะว่าผมจะมาเปิดการ์ด One Piece Card Game นะฮะ เป็นบล็อก Paramount War หรือ โอ พี ศูนย์ สอง นั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่ากระแสตอนนี้มันแรงมาก แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ราคาบล็อกขึ้นตึบตึบตึบเกินสองเท่าอ่ะ ตอนนี้แล้วเป็นอะไรที่ผมเสียดายมากจริงๆผมควรจะได้ลงคลิปตั้งแต่ day one นะฮะ แต่ถ้าคุณสิงอยู่ในกลุ่มวันพีชจะเห็นว่าผมไปโพสต์ตั้งรับบล็อกอยู่ เพราะว่าบล็อกแรกที่ผมถ่ายอะไฟล์มันเสีย กลายว่าอ้าวเปิดออกมาก็โอ้โห ที่ถ่ายมาเจ๊งหมดเลยต้องไปตั้งรับ <laughs> อย่างที่เห็นในกลุ่มอะแต่นี่โชคดีที่ผมได้รับอุปการะจากชายนิรนามท่านหนึ่งนะฮะ กะจะใส่ชื่อบนหัวคลิปให้แบบยาวๆทั้งคลิปเลย เขาบอกไม่เอาบอกเอาไปเลยให้ไปเปิดทำคอนเทนต์ อันนี้ผมขอ airtime นิดนึงกราบขอบพระคุณมากเลยนะ คุณชายนิรนามนะฮะเป็น pro player อยู่ย่านบางใหญ่นะครับผมโอ้ยผมอยากบอกชื่อเขามากแต่บอกไม่ได้ ผมกราบขอบคุณจริงๆ และยังกระซิบมาบอกอีกว่าคุณเทอร์โบการ์ดใบไหนอะที่คุณอยากแจกคุณแจกไป ดังนั้นวันนี้ผมมีแจกให้แน่ๆนะฮะจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวว่ากัน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมมันเป็นกระแสแรงเพราะว่า spoil นะฮะ Ghost Rare ที่ออกมาเนี่ยเป็น S พี่ชายของลูฟี่นั่นเองโปรโตกัส ดี เอส นะฮะ ซึ่ง art สวยมากนะครับ สวยจริงๆ ราคาในญี่ปุ่นเนี่ยพุ่งตึบตึบตึบนะฮะ แรงยิ่งกว่าแชงคูด Ghost Rare ที่มาจาก โอ พี ศูนย์ หนึ่ง อีก มันเลยทำให้ตอนนี้กระแสค่อนข้างมา เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวมาเปิดกัน บอกเลยว่าผมขอให้ผลบุญนะครับของคุณชายนิรนามในครั้งนี้ ขอให้ได้ Ghost Rare นะฮะ แล้วผมจะไปเสิร์ฟส่งให้ถึงที่เลยนะ ถ้ามันเปิดได้ Ghost Rare จริงๆ มา นี่นะครับกล่อง Paramount War นะฮะ ชุด โอ พี ศูนย์ สอง หน้าตาจะประมาณนี้ก็อย่างที่ทราบกันก็คือมันจะเป็นสงครามช่วงมารินฟอร์ดนะฮะ ก็จะมีแบบกองทัพของหนวดขาวกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวกับกองทัพเรือมาสู้กันนะฮะ นี่ตัวกล่องนะครับ แล้วก็มกนะฮะ บางท่านสงสัยมกคืออะไรมกก็คือสินค้าชิ้นนี้ได้ถูกลิขสิทธิ์นำเข้านะฮะ มีการเสียภาษีภาษีอะไรเรียบร้อยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลย มาครับ ในหนึ่งกล่องอ่ะจะมีอยู่ยี่สิบสี่ซอง จุใจกันเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาออกมาก่อนเลยแล้วกัน อ่า แล้วยี่สิบสี่ซองอ่ะจะมี topper อีกหนึ่งใบนะฮะ เหมือนกับ โอ พี ศูนย์ หนึ่ง เป๊ะๆเลย ซึ่งใบแรงๆนี้จะเป็นโบอาแฮนค็อกนะฮะ ยังไงดี topper เปิดก่อน topper ก่อนเลยแล้วกันเนาะ มาดูกันว่าจะได้อะไร แน่นอนฮะ ต้องเอาเป็นโบอาแฮนค็อก หรือไม่ก็จริงๆต้องเป็นตัวผู้หญิงอ่ะ จะมีราคานะครับ อ่ะหนึ่งสองสามบรึบโอ้ได้เป็นโทกินะฮะ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเป็นผู้หญิง แต่ถ้าถามผมนะความสามารถอะผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคฮะ มีราคาเพราะเป็นผู้หญิงเป็นภรรยาของโอสกิโอเด้งแยกไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปว่าได้อะไรบ้าง เปิดเลย ซองแรกจะดูว่าได้อะไรบ้าง ถึงไม่ได้ S Ghost Rare เอา S P A ก็ยังดีนะฮะ ฉากหลังจะเป็นสีแดง บางท่านอาจจะสบสับสนนะ อันไหน Ghost Rare ไหน พี เอ Ghost Rare จะเป็นแบบข้างหลังจะเป็นมังงะนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว ผมว่า โอ พี ศูนย์ สาม มันก็ยังเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ มาดูกัน ไปเลยซองแรก ผมว่านะ มาแรงนะ ของบล็อกเนี้ยจะเป็นสีแดง สีดำ สีฟ้ามันก็มีธีมของ Impel Down นะ แต่ผมว่า skill มันพึ่งดวงไปหน่อย อ่ะ อันนี้จะเป็นด้งนะฮะ ข้างหลังเป็นด้งแบบใหม่ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูทีละใบเขาก็ได้ฮะ วานิลา อันนี้จะเป็นกองทัพเรือนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นกองโจรภูเขานะครับ ลูกน้องของดาดัน ไม่มีอะไร วันด้าฮะ เป็นพวกเผ่ามิง อ่ะ มาอีกแล้วฮะ กองทัพเรือเป็นแบบกินผลแมงมุมไหมนะเจ้าตัวนี้ แล้วก็อีเวนต์นะฮะ เป็นระดับ rare เป็นซีเควกนะครับผม โอ้ เป็นอีเวนต์สำหรับพวกหนวดขาว เค โอ Power สามพัน ลงมานะฮะ ดีมากเลยเพราะมันไล่แค่หนึ่งอ่ะ แล้วก็เป็นสุดท้ายจะเป็นด้งอ่ะ ให้ดูหน้าตาด้ง โอ พี ศูนย์ หนึ่ง อ่ะ ด้งเราจะได้เป็นลายของอุตะใช่ไหมฟิล์มเลส แต่นี่ <laughs> มันจะเป็นแบบเหมือนใบโฆษณาแอปนะครับผม ผมว่าก็ไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่ อ่ะ ใครมีด้งอุตะเนี่ย คุณเก็บไว้เลยนะ อนาคตของดีแน่นอน เอส อาร์ ที่น่าสนใจอีกก็จะมีเป็นคุณพ่อหนวดขาวนะ leader ก็จะมีคุณพ่อหนวดขาวเหมือนกัน มาดูซิว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ จังโก้ เป็นพัสดีอิมเพลดาวไม่ใช่พัสดีสิ หัวหน้าผู้คุมอะไรสักอย่าง เบลเฮมฮะ เป็น blocker เดดวิงฮะ อีเวนต์ของ อีวะนะครับ อีวะคอป เออ แล้วก็ อ่า กองปฏิวัติ เฮ้ย เฮ้ย ออกเร็วไปไหม ซองที่สอง โอ้ โอ้ ออกเร็วจริงๆเลย เซ็งเลย ตายแล้วออกตั้งแต่ใบที่สองอย่างนี้ ผมจะทำอะไรต่อได้ อ่ะ แน่นอนนะ คุซันนะครับผม ปึ้ง โอ้ย แล้วไม่ใช่ พี เอ ด้วยนะฮะ โธ่เอ้ย เป็น เป็นแบบธรรมดานะครับผม ก็ โอเค มันก็มีมูลค่าอยู่นะฮะ มันก็ สองพัน อัพอะนะ ตอนนี้ก็คุ้มค่าบล็อกอะ แต่ถือว่าใบเนี้ยเก่งไหมเก่งมาก เอาไปใช้งานได้แบบใช้งานได้ดีเลยอะ แบบ อือหือ ลงมาลบคอร์สแล้วลงมา เค โอ อย่างเงี้ยฮะ โอ้โห สุดยอด แต่คือมันต้องเล่น late game นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมแยกไว้ เดี๋ยวใส่ซองก่อน ออกมาเร็วงี้ ผมจะเหงาไหมเนี่ยนะฮะ แต่ยังมี S O เอส อาร์ ให้ลุ้นกันอยู่นะคะ มา ตามไปดูกัน ขอแรงๆหน่อย อ่า อะไรอะคาอินุ อะไรอย่างงี้ มา ทุนบอดี้ อันนี้เป็น ลอแชมเบอร์นะฮะ อันนี้รู้สึกจะชื่อโดกุระหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ กองโจรภูเขาเหมือนกัน อันนี้เป็นฟิล์มนะฮะ power จะบวกเนี่ยฮะ เป็นแปดแสนอะแต่ต้องเก็บแปดด้งเนี่ยคือ late game แน่นอน แล้วก็ leader เป็นแม็กเจเลนนะครับผม อ้าว พัสดีแห่ง Impel Down สุดท้ายเป็นวิสต้านะครับผม ระดับ rare เนี่ยดีลงมาปุ๊บ เค โอ ตัวลบ สามพัน คล้ายๆกับซีเควกนั่นแหละ ชึบ อ่ะ full body อีกแล้ว ทีซอสสไตล์นะครับ เป็นอีเวนต์ เป็น stage นะฮะ Impel Down แล้วก็วานิลาของกองทัพเรือเฮเมโปะ การ์ด rare สีม่วง ขอของดีหน่อย อ้อชิกินะฮะ โอ้ ติดเทคการ์ด สองพัน นะครับผม แล้วก็ด้งนะครับ ม่วงดำที่เป็น leader เซตโตะก็โอเคนะฮะ มัน combo กัน เค โอ มันเน้น เค โอ กันทั้งคู่อ่ะ ยิ่งเหยียบศัตรูตายจมมิดเลยนะฮะ ถ้าเล่นม่วงดำเนี่ย อ่ะ อุซบวานิลาฮะเป็นอุซบฟิล์ม อ่า คาบาจี้นะฮะ stage นะครับผม Impel Down แล้วก็ทีซอสสไตล์แล้ว อันนี้เป็น Double Jump Shoot นะฮะ แล้วก็สุดท้ายเป็นการ์ด rare สีดำเป็นอาคาอินุนะ ไม่ใช่อาคาอินุโทษที เป็นจอมพลเซนโงคุนะครับผม อันนี้ดีนะ เพราะว่ามันติดขอบ สองพัน นะ เอาไว้ตีการ์ดนะ เอาไว้การ์ดได้ เออ เอส อาร์ ยังไม่มาเลยนะ แหม เสกรีบออกเชียร์ โอ้ จะไปลุ้นอะไรได้ อ่ะ เซนโตมารุครับ อันนี้อีเวนต์นะครับ เรียกพวกกองทัพอิมเพลดาว โซโลมานิลาฮะ แล้วก็มิสเตอร์วันนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดมือ ดาดันครับ สุดท้ายการ์ดระดับ rare เป็น โอ้ อันนี้คืออะไรนะ ดิวนะฮะ เป็นลูกเรือของโจรสลัดโพแดง เอ้ย โพดำที่ เอส ยังก่อนที่จะมาเข้ากับหนวดขาว ถ้าได้ พี เอ ไปนะ น่าเสียใจกว่าได้เสกตัวอาคาอินุ เอ้ย ตัวคุซันนะ อาโคคี เพราะว่าอาโคคีเนี่ย เอามาใช้งานจริงได้ deck ดำอ่ะ ผมว่าใส่กันทุก deck อาจจะใส่หนึ่งหรือสองใบนี่แหละ ไปต่อครับ อ่ะ ฟึบ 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 เริ่มซ้ำไปซ้ำมา อ่ะ ทาชิงิฮะ อันนี้ดีนะ เพราะมัน overcurve ดี ได้ไล่สามได้ห้าพัน มากิโนะฮะ ได้ขอบ สองพัน นะใบนี้เก็บไว้ แล้วก็มาแล้ว เอส อาร์ โอ้โห เป็น เป็นบล็อกของสีดำไหมเนี่ย เป็นคิซารุนะฮะ สุดยอด blocker ของสีดำฮะ เพราะว่าไล่สี่แต่คุณได้บล็อก หกพัน อ่ะ โอ้ ดีมาก ดีมาก แล้วไม่ถูก เค โอ จากความสามารถอย่างเงี้ย โอ้ สีม่วงเนี่ย ปวดหัวเลยนะครับ ได้ เอส อาร์ สีดำอีกสักใบก็แจ่มแมวนะฮะ ไปต่อ อ่ะ คอคไดฮะ เนโกมามุชิ ร่างสุลอง เซนโตมารุ แล้วก็โดกุระ แล้วก็จากฟิล์มสักตัวนึงอ่ะ อ่ะ แล้วก็ระดับ rare สีม่วงเป็นแม็กเจเลน ไม่ใช่แม็กเจเลน คิริวแห่งสายฝนนะครับ อดีตพัสดีแห่งอิมเพลดาว ไม่ค่อยได้แบบระดับ rare ของหนวดขาวแหละ ผมชอบเล่นหนวดขาวมากกว่านะ เอาจริงๆ อ่ะ บูกอรี่ฮะ ไป ไป stage อีกแล้ว อ่ะ คุมะนะครับ แล้วก็เป็น leader คิเนมอนนะครับผม ความสามารถเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากเลยนะฮะ คิเนมอน แล้วได้ลบคอร์สแค่คอร์สเดียว แล้วก็ rare สีเขียวมาแล้ว อ่ะ เป็นแครอทร่างซูลองนะครับ บึ๊บ อีเวนต์นะฮะ ได้บ่อยเลยใบนี้ แล้วก็อีเวนต์ของสีดำ แฟรงกี้แบบฟิล์ม อันนี้สมายนะตัวสักอย่างที่กินผลสมายเข้าไปกองทัพเรืออีกแล้ว แล้วก็อีเวนต์ rare สีม่วงเป็นไอเวนอมโรสหรือเปล่าอ่านะฮะไม่ใช่เวนอมโรสไฮด้าก็ไม่ใช่ผมจำไม่ได้แล้วมันคืออะไรแต่ว่าเก็บหนึ่งด้ง cost สอง character สองตัวได้ลบ สามพัน ผมถือว่าใบเนี้ยโคตรดีอ่ะ เอส อาร์ เพิ่งออกไปใบเดียวนะครับ มีฮอกครับ อ่ะวานิลาวานิลาอีกแล้วรอแชมเบิล ยู ซี ได้เป็น อินุอาราชิร่างสุรองแล้วก็ ระดับ rare เป็นอ่ามิสเตอร์ทรีนะครับผมก็เป็น blocker ที่ดีนะฮะ อ่ะแล้วก็เป็นด้งแชงคูดโอ้โห เนี่ยครับด้งพิเศษของบล็อก โอ พี ศูนย์ สอง ถ้า โอ พี ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นลูฟี่ตอนออกเรือแต่นี้เป็นแชงตอนมาขอสงบศึกนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นที่น่าสะสมนะฮะสวยงามมากเลยแล้วหน้าตาดูขึงขังจริงจังมากอ่ะแยกไปไปต่อครับยาวๆ ชึบ อ่ะมัวมี่ดิกโอ้โหของแบบ surprise shot ของ deck หนวดขาวเลยฮะอ่ะอันเนี้ยเอออันเนี้ยสิถึงจะเป็นเวนอมโรสนะฮะ แล้วก็ชิชิเลียนครับเอาไปลากเผ่ามิงอันนี้เป็นหมีคนคุกนะครับอ่า แล้วก็ปูกราฟอันนี้ติดขอบ สองพัน นะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อ้อระดับ rare นะครับ ไปต่อครับอ่ะอีเวนต์นะท่าโจมตีของคิซารุอันนี้อีกแล้วนะรวมพลอิมเพดาวเนโกะมามุชิ ปึ๊บออสจูเนียร์ curve เจ็ดตี เก้าพัน ถ้าลงมาได้นี่กดดันศัตรูหนักๆเลยนะ เค โอ ยากด้วย curve เจ็ดอย่างนี้โรบินนะโรอันนี้เป็นโรบินเรียกพวกนะฮะลงมาปุ๊บก็ได้ลากคอสองลงมานะครับคุ้มคุ้มค่อนข้างดี rare event อ่าเป็นอะไรอะท่าฟันทิสกะนะครับผมจากโอเด้งนะครับสั่งนอนคอสสี่ก็ดีครับไม่ต้องไล่ในโกมามูชิเลยวับ อ่าสไมลี่นะฮะอ่ะอูซบฟิล์มได้อีกแล้วโมเลียนะฮะเป็นวานิลา แล้วก็อ่านี่ครับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว วึบอ่านี่ครับโทสกิอันนี้โทกิโทกิโคสกิโทกิอันนี้เป็นท็อปเปอร์อันนี้เป็นใบธรรมดานะฮะมันจะซูมเข้าเนี่ยสวยสดงดงามเลยฮะแล้วก็อ่าเป็นมิสเตอร์ทูนะครับผมผ่านไปครึ่งทางได้แล้วนะเกินแล้วนะเนี่ย เอส อาร์ เพิ่งออกไปใบเดียวเองชุบ เบลเฮมครับ blocker เก็กโคโมเลียอันนี้วานิลาอีกแล้ว ซูรุครับมีขอบ สองพัน นะครับเก็บไว้ลงมาได้ลบคอสองแล้ว E Leader เป็นซันจินะฮะฟ้าเขียวไว้เล่นกับเป็น deck budget นะฮะเน้นเป็นพวก character วานิลา สุดท้ายอีเวนต์เป็นหมัดเจ็ตแบบพายุฝนนะฮะไล่ศูนย์แต่ต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะฮะแล้วก็ leader character บวก power สามพัน อันนี้ก็ให้ burn การ์ดในมือได้ชุบบูกอรี่อีกแล้วอ้าว stage ของสีเขียวเป็นใบแรกเลยนะฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทิ้งวาโนะหนึ่งใบได้ tap ด้งมากลับมาหนึ่ง อ่าซาโลฮะ เวลน้ำโรส วืดอ่ะอันนี้ไว้ buff กองทัพหนวดขาวนะฮะ หนึ่งพัน ถ้าเขาติดด้ง ระดับเอ้ย เอส อาร์ อ้าวได้สีแดงแล้ว เอส อาร์ นะฮะ เป็นหนวดขาวไหมหนวดขาวไหมเป็น S อู้ ไม่มาเป็นแบบ พี เอ วะ โถ่เอ้ยอ่าอ่าอ่าเป็นการ์ดใช้งานได้นะสำหรับ deck หนวดขาวเนี่ยควรใส่เลย เพราะว่าถ้าเล่นกับหนวดขาวเขาจะได้ skill ลัด แล้วก็มีความสามารถลบ power สามพัน สองตัวได้นะฮะ รุนแรงมากจริงๆ ตัวนี้ถ้าลงมาได้เนี่ยโคตรกดดันนะฮะ อ่ะ เอส อาร์ ใบที่สองนะครับ โปรโตกัส ดี เอส โมจิครับ Little Oz Junior วันด้าครับ อันนี้อะไรอะโรสนันสเต้นะครับ เป็น blocker นะ อ่า <laughs> มา มา มาด้วยกันเลยพี่น้องนะครับ อันนี้มิงโก้เปิด top deck แล้วก็ระดับ rare บลูดเป็น อ่าฮันนิบานะครับผม ของดีของสีม่วง ชึบ อ่าทีซอสสไตล์นะฮะ สไมลี่ คาบาจี้ อันนี้อีเวนต์กองทัพเรือนะครับ อันนี้นี่ อันนี้คือคุซันนะครับผมเขาใช้ท่าอะไรอะ ไอ เอส ป่ะ บึ๊บ อ้าว นี่ครับ เป็นโบอาแฮนคอกที่ผมบอกว่าถ้าได้ topper ราคาจะแพงมาก แล้วก็ระดับ rare สีดำนะฮะ อ่า เป็นฮินะนะครับผม สุดยอด blocker ของสีดำอีกตัวนะฮะ บล็อกเสร็จปุ๊บ สั่งอีกตัวหนึ่ง cost หกไม่ให้โจมตี สมก็เป็นตัวหยุดแห่ง กองทัพเรือจริง รุบเดดวิงครับ สไมลี่ อ่าอันนี้หนวดขาวนะครับ ตอนหลังจากโดนสควอโดแทงนะครับผม หยุดการหยิบ life ขึ้นมือนะ เป็นตัวการยื้อชีวิต แฟรงกี้ฮะ ปึ๊บ อ่าไฮด้านะฮะนี้ แล้วก็ระดับ rare เป็นอ่าโจสนะครับผมของดีของ deck หนวดขาวเพราะติดขอบ สองพัน และมี skill ลัดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขครบวับ กองทัพเรือวานิลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กองโจรภูเขา <laughs> นี่ไอตัวอะไรอะสสฟิงที่อยู่ในคุกนะฮะกำลังเรียนรู้ภาษาคนอยู่ จินเบนะฮะเอ่อแบบฟิล์มเป็นอะไรอะอ้าวฟิล์มเหมือนกันนะ แต่นี่จะเป็นวานิลาเยอะไปหน่อย แล้วก็อ้าว เอส อาร์ สีดำโอ้โหเป็นบล็อกแห่งสีดำจริงๆ โอ้โห ขอเป็นไคนุไปเลยแรงๆเลยนะฮะมาที่จอมพลเป็นอือหือได้อาคาอินุจริงๆด้วย โอ้ของดีของสีดำอีกแล้วนะครับผมอ่าละฮะนี่เข้า เค โอ หนักๆเลยนะครับ สวยงามสวยงาม ครบโควต้า เอส อาร์ หรือยังวะเนี่ย ครบหรือยัง ยังใช่ไหม อ่ะเปิดอีกจะหมดละ ฮาชิงิฮะของดีของสีดำอีกเลยเหมือนกันบึ๊บวันด้าบึ๊บอ่ะคาราเต้มนุษย์เงือกจากจินเบ อ่านี่สควอโดใบแทงพ่อนะผมลงมาลบ power สี่พัน character หนึ่งตัว แต่ว่าเราต้องหยิบเลือดขึ้นหนึ่งใบ แต่ถ้าเราใช้อีเวนต์ตะเกียที่มันกอดสควอโดอยู่ก็เราก็ไม่ต้องหยิบแล้วก็ระดับ rare เป็นบลูคนะครับผมเรียกพวกคล้ายๆโรบินนั่นแหละที่ผ่านมา ลงสี่แต่สามารถลากเพื่อนที่มีคอสสามลงมาได้นะครับ spam board กันไปรัวๆเลยปุ๊บสามซองสุดท้ายแล้วนี่หว่ามา อีเวนต์ใบนี้ได้หลายใบเลยนะอ่ะเบลเฮมฮะ โมเลียโมมี่ดิก วึบอะไรอ่ะอ่ะวัวคนคุกนะฮะแล้วก็ระดับ rare สีดำอีกแล้วเป็นโคบี้นะครับผมวึบอ่ะ สีดำฮะอูโกลี่อีกแล้ววานิลาอูซบอีกแล้ววานิลานะฮะอ่ะอันนี้เป็นแม่มดน้ำแข็งของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะอ่าแต่รู้สึกจะเป็นแค่พันธมิตรนะอาจจะไม่ใช่ลูกเรือโดยแท้ติดหนึ่งด้งฮะแล้วก็ตีหัวตั้งศัตรูได้นะครับผมเคลียร์ blocker อ้าวแล้วเป็น leader สโมเกอร์นะครับผมว่าเป็นบล็อกแห่งสีดำจริงๆขนาด leader ยังได้เป็นสโมเกอร์เลย แล้วระดับ rare เป็นลูฟี่นะครับโอ้โห นี่ลูฟี่ฟิล์มอย่างสวยนะฮะเรียกพวกเหมือนบุ๊กเหมือนโรบินเลยลงเจ็ดแต่ตัวเขาเป็น blocker เลยนะแล้วก็ได้ลากคอสสี่ลงมาลูฟี่ลากบุ๊กบุ๊กลากโรบินโอ้โหแป๊บแป๊บ spam board กระจุยเลยซองสุดท้ายเอ๊ะ เอส อาร์ ผมได้ครบแล้วเหรอหรืออันนี้เป็น เอส อาร์ ใบสุดท้ายมาดูกันบลึ๊บอ่ะวานิลาฮะวานิลาอีกแล้ววานิลาเพียบเลยจังโก้ อ่ะวานิลาอีกแล้วกลุ่มหนวดขาวอ่ะอะไรนะเบนเมล สุดท้ายอ่ะนี่ไง เอส อาร์ สุดท้ายผมว่าแล้วมันมันยังไม่ครบ เป็นโอเด้งหรือเปล่านะต้องโอเด้งแล้วแหละ เอส อาร์ แบบนี้หรือนามิเออนามิก็ได้นะมาดูกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวนามินะครับผมของดีของสีเขียวดีนะฮะไม่ว่าจะลงไม่ว่าจะโจมตีได้เปิด top สามนะถ้าคุณเลือกที่จะ tap หนึ่งด้งแล้วก็ได้หยิบฟิล์มนะครับผมขึ้นมือเป็นตัวหาของที่ดีนะฮะแต่ข้อเสียคือมันเปิดได้แค่สาม โอเคจบไปถ้าชอบเล่นสีดำอ่ะน่าจะชอบบล็อกนี้เลยแหละเพราะว่าของเสริมเนี่ยมาเติมเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะสรุปว่าได้อะไรกันบ้างอ่านี่นะครับก็จะเป็นสรุปผลประกอบการในการเปิดบล็อก โอ พี ศูนย์ สอง หรือ Paramount War ของ One Piece Card Game ในคลิปนี้ของผมนะฮะก็ใบที่มีราคาแล้วก็มีความหายากที่สุดก็จะเป็นการ์ดระดับ Secret หรือระดับ Sec นั่นเองนะฮะก็คือเจ้าคูซันใบนี้นะฮะคอสสิบของสีดำนะฮะสุดยอดรุนแรงนะฮะลงมาเขียบ เค โอ กระจุยมีราคาเหมือนกันเพราะว่ามันเล่นได้จริงมันเอาไปใช้งานได้ตามมาด้วยระดับ เอส อาร์ จำนวนสี่ใบได้ไปเต็มๆเลยนะครับผมก็จะเป็นนามิ เอส อาร์ นะครับส่งสีเขียวสีดำสองใบขอโทษทีไม่ได้เรียงอ่ะสลับกันวึบอาคาอินุแล้วก็เป็นคิซารุพลเอกทั้งคู่เลยตามมาด้วยโปรกัส ดี เอส นะครับหมัดเด็ดของสีแดงเลยจากนั้นจะเป็น leader จำนวนสี่ใบเป็นแม็กเจแลนคิเนมอนซันจิแล้วก็สโมเกอร์แล้วก็ของต้องมีทุกบล็อกอยู่แล้วนะฮะจะเป็นด้งพิเศษหนึ่งบล็อกได้หนึ่งใบนั่นก็คือแชงนั่นเองผมแนะนำนะแต่ละบล็อกออกมานะคุณเก็บไอ้ใบเนี้ยไอ้ใบที่เป็นด้งพิเศษเนี้ยให้ครบสิบอนาคตมีคุณค่าน่าดูแน่นอนต่อมาจะเป็นท็อปเปอร์โทกินะครับผมก็น่าจะค่อนข้างมีราคาเลยแหละเพราะเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นภรรยาของโอดิงด้วยมาไหนๆก็มีชายนิรนามผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะมา support บล็อกในการเปิดให้ผมแล้วไปเลยสองใบนี้แชงลายที่เป็นด้งลายพิเศษนะฮะนี่กับโทกิ ใบ topper นะครับผมแจกไปเลยอย่างละหนึ่งรางวัลให้กับสองคนนะอ่ะคนนึงได้แชงอีกคนนึงได้โทกินะฮะกดไลค์เพจ Turbo on Board ไว้นะครับผมร้านการ์ดเกมย่านท่าอิฐนะฮะและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะว่าทำไมผมต้องให้การ์ดใบนี้กับคุณเดี๋ยวสักประมาณวันที่สิบสองแล้วกันปิดรับความคิดเห็นเดี๋ยวผมจะเลือกมาสองท่านท่านละหนึ่งใบนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกเลยคนนี้เอาแชงไปคนนี้เอาโคสกิไปจัดส่งให้ฟรีไม่คิดค่าส่งอะไรฟรีไปเลยนะฮะขอคอมเมนต์นะฮะท่านละหนึ่งคอมเมนต์ใครคอมเมนต์ถูกใจว่าทำไมผมต้องให้การ์ดนี้กับคุณอย่าลืมกดไลค์เพจ Turbo on Board ด้วยนะถ้าผมรู้ว่าไม่ได้กดนี่ก็ไม่รับเลือกนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณชายท่านชายนิรนามอีกครั้งนะฮะแหมบอกผมย้ำว่าห้ามพูดชื่อในคลิปจริงๆอ่ะผมจะเขียนชื่อเป้งๆไว้ตลอดคลิปเลยนะตามที่ผมโพสต์ตั้งรับบล็อกไว้นั่นแหละก็จบกันไปสำหรับการเปิด โอ พี ศูนย์สอง อาจจะมีการเปิดคาตันยังไงติดตาม Subscribe Channel Turbo on Board ไว้แล้วกันร้านเปิดเมื่อไหร่รับรองบันเทิงแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย